น้ำหนักขึ้นสามโลค่ะ ตอนนี้ลดละ
ลดแล้วนะไขมันที่หน้า
เนี่ยค่ะก็ยังอยู่ ของบีบีคือเป็นหลักๆจริงๆเลยก็คือเป็นพิธีกรค่ะ เป็นพิธีกรสามภาษาไทยจีนอังกฤษ แล้วก็มีเหมือนแบบสตรีมเมอร์ไลฟ์สดไปที่ประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ย
มีหน้าตอบมากไหมอะตอนนั้น
ให้บีบีให้ดูรูปไหม
ได้ค่ะ
เปลี่ยนเยอะมากเราจะรู้ว่าแบบคนละคน
ขอ
ตอนแรกวันนั้นนะบีบีมาแค่รู้สึกว่าตรงนี้แบนแค่นั้น ไม่ได้ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าดูหน้าตัวเองไม่เป็น แต่เหมือนตรงแบบเวลาบีบีหันข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตรงเนี้ยมันมันแบบไฮไลท์แล้วมันไม่ขึ้น มันเหมือนเว้าลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกก็มาถามคุณหมอว่าหนูต้องเติมตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณหมอก็เลยบอกเลยว่า
อืม
ตรงเนี้ยบีบีตอนแรกอะของบีบีคือมันบุ๋มไปอย่างชัดเจน คือถ้าคุณหมอไม่ทักบีบีก็ไม่รู้ ว่าตรงนั้นน่ะตัวเองคือปัญหา ตอนแรกคือบีบีเป็นคนตรงเนี้ยค่ะค้ำคือหนูบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเพราะอะไร
อืม
ตรงนี้คือมันดำไปเลยอะ กบอะไรไม่หายเลย นอกจากรองพื้นแบบแรงๆคือกบไปจนตรงนี้แบบ
อืม
พอคุณหมอแบบเติมให้ขึ้นมาเท่านั้นแหละ คืออันนี้คือบอกได้เลยว่าหน้าหนูไม่ได้ลงรองพื้น ไม่ได้กดแป้ง คือหนูแค่ใช้แปรงปัดแป้ง แป้งแบบอัดแข็งอะแค่ใช้แปรงแบบปัดเกลี่ยเลยอะ
อ่าฮะ เลิศมากบีบี
ใช่ คือหนูสาบานเลยคือ แค่ครีมกันแดดกับแป้งอันนั้นนะปัดจริงๆอะ
อืม
แล้วก็หน้า glow แล้วแบบผิวดีคือ มันเกินกว่าที่หนูคิดไว้จริงๆนะ
ใช
ตอน่แรกคุณหมอให้กลับไปก่อน
ทำไมอ่ะ
ให้กลับไปแล้วก็ไปกินก่อน
อ๋อ
ให้ไปกินเพิ่มคุณคุณหมอก็จะบอกค่ะว่ากินนมกินหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อก่อน
อืม
ตอนที่บีบีมาผอมกว่านี้
อืม
แล้วคุณหมอก็บอกให้ไปกิน เพื่อที่จะเปลี่ยนอะไรบ้างภายในหนึ่งเดือน แล้วกลับมาอ่ะก็มีไขมัน ก็คือภายในหนึ่งเดือนนั้นต้องอัพตัวเองให้มีให้ได้
ก็คือคุณหมอจะดูดเผื่อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่เหมือนหนูจำได้ว่าฉีดเสร็จปุ๊บหนูลงมาแล้วหนูถามพี่เขาก่อนเลยว่าไขมันหนูเหลือไหมคะ
กลัวไม่เหลือ
<laughs> กลัว
แต่ได้แต่ได้เยอะไหมคะวันนั้น
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแต่เหลือพอที่จะเติมแบบ
น่าจะนะคะ
นิด
เพราะว่าคุณหมอบอกจุดละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยแค่นั้นเองไม่ได้อะไรมาก
อืม วันนี้มา follow up คุณหมอว่าไงบ้าง
วันนี้มา follow up คุณหมอบอก คือเห็นเธอยิ้มมาฉันก็ดีใจนะ <laughs> คือไม่เหมือนวันแรกวันแรกมาคือแบบ อืมคือหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับหน้าตัวเอง คือเรารู้ว่าแบบ อ่ะออกกล้อง ต่อให้แต่งยังไง คือหน้ามันก็แบบไม่ไม่พุ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปก็คืออ่ะ
อืม
หน้าก็ แบนๆบอกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
หน้าแบนมากเลยเหรอ
ใช่ ค่ะหน้าก็แบนๆบอกไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
ไม่มีมิติต่อให้เขาไฮลงไฮไลท์อะไรยังไงแล้วช่างก็ไฮไลท์แล้วต่อพอไปเข้ากล้องโดนแสงอะไฮไลท์อีกคือมันก็ยังไม่พุ่งไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่พอมาหาคุณหมอว่าเออหนูหนูต้องทำอะไรอ่ะหนูหนูต้องทำอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกหนูก็แค่จะทำตาก่อนเออเสร็จคุณหมอก็ไม่ได้อะไรค่ะนั่งคุยกับคุณหมอคุณหมอก็แค่ว่าจริงๆอ่ะเธอต้องเติมตรงเนี้ยแค่นั้นอ่ะอีกนิดนึง
นางบอกเองเลย
เออ ใช่คุณหมอก็บอกแต่แต่ เขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องเมื่อไหร่อะไรยังไงอีกวันหนึ่งคือพอทำตาเสร็จหนูหาคุณหมอเลยบอกว่า <laughs> คุณหมอหนูจะเติมไขมันละคือแบบขอคิวว่างวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เลย ใช
อ๋อ่ ตาก็สวยหน้าก็สวยมาก
ตาบีบีเพิ่ง ทำไปตอนไหนเองตอน ตุลา
ตุลาปีที่แล้วเอง
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
น่าจะประมาณ
อืม
ตุลาใช่
อืม
เพราะว่าวันที่ทำตาไม่ได้เติมไม่ได้เติมไขมันเลยแต่พอแบบไปทำมาเสร็จก็ก็คือยังรู้สึกว่าแบบพอหนูผอมลงแล้วอ่ะมันก็ไปหมดเลยอะไรเงี้ยอืม
หมายถึงว่าไขมันตรงนี้มันก็ไป
ไปทั้งหน้าเลย
อ๋อเลยรู้ว่าอ๋อต้องทำ
ใช่
เติมไขมันตรงเปลือกตา
ค่ะใช่ตอนแรกมาคุยกับคุณหมอก่อนว่าอันนี้คือหนูต้องคือหนูไม่เคยรู้มาก่อนว่าไขมันเติมได้ด้วย ไม่เคยรู้ว่าต้องแก้ไขยังไงหนูหนูแค่คิดว่าเอ๊ะเขาเติมฟิลเลอร์หรือเปล่าหนูไปหาข้อมูลมาแต่คุณหมอว่า ไขมันได้เลยทั้งหน้าเลย happy มาก คือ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 แบบนอนคุยสบายแล้วตื่นมาคือแบบสวยเลยอะ ชอบคือหนูชอบมากคือไปที่ไหนคือหนูมั่นใจได้เลยอะคือมั่นใจมากคือไม่เหมือนเมื่อก่อนคือถ่ายรูปคือโอ้โอใส่แว่นตาดำก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่แล้วก็คือตอนนี้คือถ่ายมุมไหนคือได้อะ
อืม อืม
จะให้เงยหน้าถ่ายรูปหนูก็ทำได้เมื่อก่อนไม่ได้นะต้องแบบเออต้องเป็นมุมนี้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือจะถ่ายหน้าตรงเหรอได้จะถ่ายด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาคือเงยหน้าอย่างเงี้ยหนูก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือจริงๆไม่มีใครกล้าทักแต่คือทุกคนจะมองแบบไม่เหมือนเดิมอะแบบปกติคุยกับเราก็รู้สึกแบบเออก็มองนู่นมองนี่อะมองมือถือมากเออเป็นไงบ้างแกแต่คือตอนนี้คือสายตาคือไม่ละจากหน้าเราเลยคือคือดูจนเราเขินว่าแบบว่าเฮ้ยตอนพูดมันเพื่อนไม่เหมือนเดิมแล้วทำไมเพื่อนแบบคือมองหน้าแล้วแบบมี eye contact กับเราตลอดเลยคือโครงหน้าอะไรอย่างเงี้ยเธอเหมือนเดิมแต่เธอไม่เหมือนเดิมพอเพื่อนแบบจ้องไปจ้องมาเออไปเติมไขมันมา
ทุกวันนี้ชอบไหมเอาจริง
ใช่ ชอบมาก
เนาะต้องขอบคุณบีบีด้วย
ขอบคุณค่ะต้องขอบคุณคุณหมอเลยคือแบบ คือดีไซน์คือ บีบีแบบ
อืม
จากที่จีนเรียนมาสี่ปีบีบียอมอดทนไม่คือไม่หาหมอที่ไหนเลย คือบีบีแบบมาเจอคุณหมอแต่ว่าเป็นแค่เรื่องตา แล้วคือแค่คุณหมอคุยเท่านั้นแหละเหมือนเขารู้ใจเราเลยว่าแบบเราต้องการอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยว่าว่าต้องปรับอะไรยังไงเฮ้ยทำไมแบบหมอรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พอมาทำอะไรเงี้ย คือแบบเฮ้ย ไม่ได้บอกเลยนะว่าหนูอยากได้แบบไหนคือแค่คุณหมอคุยแล้วคุยเรื่องอื่นด้วยคุยเรื่องเหมือนแบบเราชอบดาราคนไหน เราชอบดูหนังเรื่องไหนชอบใครชอบดาราแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบอ่ามีความแบบ
อืม
ตาเนี้ยเธอชอบแบบอะไรเงี้ยคือแค่คุยแต่ไม่ได้บอกว่าแต่ไม่ได้แบบมาอ่ะแบบนี้โอเคไหมแบบนี้โอเคไหมคือวัดไม่ใช่อย่างนั้นเลย
อืม
คือคือเหมือนแค่เหมือนคุณหมอใช้จิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืม
แล้วเสร็จก็พอทำให้มาเสร็จคุณหมอก็บอกไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวมันจะเป็นในแบบที่แบบเธออยากได้อะไรเงี้ยแต่คือมันเกินคาดอะ <laughs> มันเกินคาดคือแบบว่าเราคิดแบบความแบ๊วไว้ประมาณแบบเท่านี้แต่คือแบบพอออกมาจริงๆแล้วมันแบ๊วแบบไปขนาดนี้เลยอะแล้วไขมันก็เหมือนกันแบบบีบีแบบไม่ได้คิดว่ามัน
เออเออเออ
มันจะขนาดเนี้ย เฮ้ย คือล้างหน้าขึ้นมาแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยหน้าเราไปทำอะไรมาวะอะไรเงี้ย
ตกหลุมรักหน้าตัว
ใช่
หน้าตัวเอง
ใช่ ไม่ค่ะไม่เพราะว่านอกจากอ้วน
อ๋อ
นอกจากแบบอ้วนน้ำหนักแบบห้าสิบอัพไปอะไรเงี้ยแต่คือในการใช้ชีวิตของเรามันไม่ได้อ้วนอยู่แล้วอะค่ะแล้วเราไม่สามารถที่จะแบบทำให้ตัวเองอ้วนได้จนทำให้หน้าอิ่มได้ขนาดนั้นถึงอิ่มคือโอเคมันก็คือบานออกมาแบบออกข้างๆมีแก้มใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้มีคือเหมือนแบบแก้ไขจุดบกพร่องของเราบนใบหน้าให้มันแบบหายไปอะ
อืม อืม
คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยจากที่คนตาลึกโหลๆอะ แล้ว เราเป็นแบบนี้ได้วะ
ชอบไหมเอาจริง
ชอบมาก